เมนูกระเพราไก่นะคะร้อนๆเลยค่ะอร่อยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ เราจะทำใส่บาตรนะคะ นี่ก็เป็นแกงนะคะ แกง แล้วเราจะเตรียมใส่บาตรนะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นกะเพราไก่แต่ก็อร่อยนะคะกะเพราไก่นี้นะคะ มีกลิ่นหอมชวนกิน เราก็ใส่ขนมปังมีข้าวมีอะไรนะคะ ไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะขนมปังด้วยนะ ขนมปังด้วยนะคะไปพอเพราะเราเตรียมไว้นะคะเราก็ผัดเป็นกะเพราไก่นะคะกะเพราไก่นะคะ เตรียมน้ำเตรียมอะไรให้พร้อมๆไปเลยนี่นะคะขนมแกงนะคะเดี๋ยวเราจะตักนี่ใส่ถุงนะคะเราก็จะเตรียมนะคะกะเพราไก่นะคะเราก็ไม่ใส่พริกเยอะนะคะ เราก็มีถั่วนะคะพริกโปะๆไปนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะคะสวัสดีบุญรักษา พระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้า